สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นโตไกญี่ปุ่น ซึ่งผม เอามาทำเป็นอีกแล้ว สีก็บางอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวก็จะลอกสีเดิมออกทั้งหมด เพราะว่าตัวนี้ จะเก็บไว้ใช้เองแหละ โอเค ด้วยการ อุดพวกนี้เพื่อจะทำเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่นะครับ เก็บไว้ใช้เอง ดีกว่าไม่ขายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาขัดสีกัน แล้วเราก็มาดูกันอีกทีว่า ขัดสีแล้วลายไม้จะสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นแอดนะครับ ไม่ขายละ เก็บไว้ใช้ดีกว่า ไม่คุ้มไม่คุ้ม ของดีอย่างนี้ต้องเก็บไว้ใช้เอง เดี๋ยวไปดูการขัดสีกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มขัดสีกันแล้วนะครับ ตัวไก่ญี่ปุ่น body สวาแมส เขาเรียกเซนแอดหรือเรียกฮาร์ดแอด แต่ผมก็เรียกแอดหนักแอดเบาแค่นั้นแหละ ตัวนี้จะกลายเป็น อ่าเขาเรียกว่าหนึ่งเก้าห้าสี่ก็จะเป็นสีตัวนี้ แต่ไม่มีสีแดงนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาขัดกันเลย ตัวนี้ขัดเสร็จแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวไก่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นหัวโตแต่ผมอุดตรงนี้ไว้ เพราะเดี๋ยวผมจะเจาะใส่เพจสี่เหลี่ยม อ่า เพราะถ้าเจาะใส่เพจสี่เหลี่ยม เพจที่เป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยระยะมันจะแคบกว่า ก็เลยต้องอุดอุดทั้งหมด แล้วเจาะใหม่ เห็นไหม ระยะมันจะแคบกว่านะครับ ถ้าเราใส่เพจ เพจที่เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย หลายคนยังไม่รู้ อ่า มันจะแคบกว่า ก็เลยต้องต้องอุดแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเจาะใหม่อีกทีนึง นะครับ เพราะตัวนี้โชคดีว่า ไม่ได้ขายไป อ่า เก็บไปใช้เอง ไม้ดีมากครับ ไม้ดี ลายไม้นี่ บอกเลย สวยมาก อืม โอเค ตัวไกด์ก็โอเค เป็นแบรนด์หนึ่งที่คุ้มกับราคาที่เสียไปนะครับ ใครมีเก็บไว้เป็นเจ้าของเลือกไม้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีหลายเกรดเหมือนกัน ไม้เบสวูดก็มี อ่ะ ต้องดูดีๆ โอเค ขอบคุณครับ